เคยตั้งคำถามกันไหมครับว่า ความงามที่แท้จริงเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ วันนี้เราจะมาลองหาคำตอบกันผ่านวรรณคดีไทยสุดคลาสสิกเรื่องหนึ่งนั่นก็คือเรื่องแก้วหน้าม้าครับ ซึ่งเรื่องนี้นะครับจะมาทลายภาพจำนางเอกในอุดมคติแบบเดิมๆ แล้วก็พาเราไปค้นพบว่าความงามที่แท้จริงน่ะมันอาจจะงดงามกว่าที่ตาเห็นเยอะเลย คือปกติเวลาเรานึกถึงนางเอกในนิทานหรือในเทพนิยายเนี่ย ภาพจำแรกเลยก็ต้องเป็นเจ้าหญิงแสนสวยใช่ไหมครับ แต่ เอ๊ะ มันจะเป็นยังไงนะ ถ้าเกิดว่านางเอกคนหนึ่งไม่ได้สวยอย่างที่เราคิดกัน คำถามนี้นี่แหละครับที่จะนำเราไปสู่เรื่องราวของแก้วหน้าม้า ถ้าลองให้เรานึกภาพนางเอกในนิทานทั่วไปดูนะคะ ก็คงจะหนีไม่พ้นผู้หญิงที่สวยมาก อ่อนหวาน แต่พอมาเป็นแก้วหน้าม้าปุ๊บ โอ้โห ทุกอย่างกลับตาลปัตรเลยครับ เพราะว่านางเกิดมาพร้อมกับใบหน้าที่คล้ายกับม้า ซึ่งนี่แหละครับคือจุดเริ่มต้นของความขัดแย้งทั้งหมดในเรื่องนี้เลย เอาล่ะครับ งั้นเรามาทำความรู้จักนางเอกที่ไม่เหมือนใครคนนี้ให้มากขึ้นกันดีกว่า ว่าอะไรกันแน่ที่ทำให้นางเป็นตัวละครที่คนจดจำได้มาจนถึงทุกวันนี้ ถึงแม้ว่าหน้าตาของนางจะดูแปลกไม่เหมือนใครนะครับ แต่นางก็มีความพิเศษซ่อนอยู่เพียบเลย ไม่ว่าจะเป็นของวิเศษที่ติดตัวมาตั้งแต่เกิด จิตใจที่ต้องบอกว่างดงามมากๆ แล้วก็เหนือสิ่งอื่นใดเลยก็คือความรักที่มั่นคงมากๆ ที่มีให้กับพระปิ่นทอง ซึ่งเป็นเหมือนพลังที่คอยขับเคลื่อนชีวิตของนางเลยล่ะครับ แล้วคำถามก็คือ นางจะใช้ความดีกับความสามารถที่มีอยู่เนี่ย พิสูจน์ตัวเองให้ทุกคนยอมรับได้ยังไงกันนะ เรามาติดตามเรื่องราวกันต่อเลยครับ ชีวิตของแก้วหน้าม้านี่ต้องบอกว่า ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบเลยนะครับ นางต้องต่อสู้กับคำดูถูกเรื่องหน้าตามาตลอด แต่แทนที่จะยอมแพ้ ไม่เลยครับ นางกลับใช้ความสามารถแล้วก็ของวิเศษที่มีเนี่ยแหละ พิสูจน์ให้ทุกคนเห็นไปเลยว่า คุณค่าของคนเราน่ะ มันไม่ได้อยู่ที่หน้าตาภายนอกนะ แต่มันอยู่ที่การกระทำและความดีที่ทำอย่างสม่ำเสมอต่างหาก และในที่สุดนะครับ ความพยายามทั้งหมดของนางก็เป็นผล ชัยชนะของแก้วหน้าม้าเนี่ย มันไม่ได้มาจากการเสกให้ตัวเองสวยขึ้นในพริบตาเดียวนะครับ แต่ว่ามันมาจากความดี แล้วก็ความสามารถของนางเองล้วนๆเลย ที่ทำให้นางสามารถเอาชนะใจทั้งพระปิ่นทองและทุกคนได้สำเร็จ และนี่ก็คือบทสรุปที่ผมว่ามันทรงพลังที่สุดของเรื่องราวทั้งหมดเลยครับ ที่กำลังจะบอกกับเราว่า งามที่ใจ ใช่ใบหน้า ความดีงามภายในสำคัญกว่าความสวยงามภายนอก เป็นประโยคสั้นๆนะครับ แต่ความหมายนี่ลึกซึ้งมากๆ แล้วชีวิตของแก้วหน้าม้าก็ได้พิสูจน์ให้เราเห็นแล้วว่าคำพูดนี้มันเป็นเรื่องจริง เรื่องราวของแก้วหน้าม้าก็เลยเป็นอะไรที่มากกว่านิทานสนุกๆนะครับ แต่มันเป็นเหมือนเครื่องเตือนใจชั้นดีเลย ที่ทำให้เรากลับมามองเห็นคุณค่าที่แท้จริงของคน ซึ่งมันไม่ได้อยู่ที่เปลือกนอก แต่อยู่ที่ความดีที่ซ่อนอยู่ข้างในจิตใจ และการกระทำของคนคนนั้น และพอได้ฟังเรื่องราวของแก้วหน้าม้าจนจบแล้ว ก็น่าจะลองกลับมาถามตัวเองดูเหมือนกันนะคะว่าสำหรับเราแล้วเนี่ย คุณค่าที่แท้จริงในชีวิตของคนคนหนึ่ง เราควรจะวัดจากอะไรกันแน่